สวัสดีค่ะ หนูหนูเป็นนางเงือกทะเลใต้ ชื่อว่าเด็กหญิงบุรพรนามสกุลสุขเอี่ยม วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง เจ้า เจ้าหญิง เจ้าหญิงนางเงือกว่ายน้ำมีความสุข กาลครั้งหนึ่งมีเจ้าหญิงแสนองค์ใหญ่ ชื่อว่าเจ้าหญิง เจ้าหญิงนางเงือก เจ้าหญิงนางเงือกนี้เออ มีมี เจ้าหญิงนางเงือกว่ายอยู่ในน้ำ เป็น เป็นมีหางราวเลี้ยว แล้วคราวนี้เจ้าชายก็มาบอกว่านี่เจ้าหญิงทำไมเธอมาว่ายน้ำ เขาก็บอกว่าไม่ได้ว่ายไม่ได้ว่ายน้ำจ้ะ ฉันมีหางนางเงือกอยู่แล้ว ฉันฉันจะฉันมีว่ายน้ำไว้ ไว้ว่ายน้ำเหมือนปลา แล้วคราวนี้เจ้าหญิงก็กลับบ้านไป เจ้าหญิงกลับบ้านไปก็ไปอยู่กับแม่เขา สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย thank you thank you นะคะนางเงือกทะเลใต้ขอขอบคุณเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆ I love you หนูด้วยนะคะ อย่าลืม อย่าลืมกดติดตาม subscribe ด้วยนะคะ อินู๋ใบบัวค่ะ